ยังคงอยู่กันที่ตะวันออกกลางนะคะก่อนหน้านี้ที่เราเคยรายงานกันไปนะคะกรณีที่ฐานทัพของสหรัฐทั้งในซีเรียแล้วก็ที่อิรักเนี่ยถูกโจมตีซึ่งสหรัฐออกมาระบุนะคะว่าเป็นการโจมตีจากฝีมือของกลุ่มติดอาวุธที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านล่าสุดในวันนี้มีรายงานออกมานะคะว่าสหรัฐเนี่ยได้ทำการโจมตีไปที่เป้าหมายสองแห่งในประเทศซีเรียนะคะซึ่งทางด้านของเพนตากอนหรือว่ากระทรวงกลาโหมของสหรัฐเขาระบุเอาไว้นะคะบอกว่าเป้าหมายที่โจมตีไปเป็นจุดที่ครั้งหนึ่งกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิสลามของอิหร่านได้เคยใช้ในการทำเป็นคลังเก็บกระสุนเก็บลูกอาวุธต่างๆด้วยนะคะเดี๋ยวพาผู้ชมมาจำลองภาพเหตุการณ์ไปพร้อมๆกันนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ค่ะวันพฤหัสบดีตามเวลาท้องถิ่นนะคะที่ทางกองทัพของสหรัฐโดยพลเอกลอยด์ออสตินได้มีการเปิดเผยออกมาว่าพื้นที่ทางตะวันออกของประเทศซีเรียเนี่ยถูกโจมตีด้วยจรวดนะคะขออภัยด้วยเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก ของสหรัฐนะคะที่ยิงเป็นกระสุนนำวิถีโจมตีใส่เขาเรียกว่าเป็นคลังเก็บกระสุนสองแห่งในพื้นที่ทางตะวันออกของประเทศซีเรียซึ่งก่อนหน้านี้ที่เราเคยรายงานไปนะคะว่ามันมีฐานทัพของสหรัฐที่อยู่ในซีเรียแล้วก็อยู่ในอิรักเนี่ยสองจุดถูกโจมตีจากกองกำลังที่อิหร่านสนับสนุนเพราะฉะนั้นในเวลานี้นะคะทางประธานาธิบดีโจไบเดนเป็นคนออกคำสั่งเองเลยนะคะว่าให้ทำการโจมตีไปที่ฐาน ที่ซึ่งทางกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิสลามของอิหร่านเนี่ยเป็นที่พักพิงแล้วก็ให้การสนับสนุนอยู่ในช่วงเวลานี้นั่นเองนะคะโดยพลเอกลอยด์ออสตินรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐเปิดเผยนะคะว่าการโจมตีที่ว่านี้ก็เพื่อเป็นการตอบโต้เหตุการณ์สิบกว่าครั้งที่ฐานทัพอเมริกันในภูมิภาคตะวันออกกลางเนี่ยถูกโจมตีมาก่อนหน้านี้ย้ำว่าการโจมตีของสหรัฐนั้นเป็นเอกเทศแล้วก็แยกออกมาจากเหตุการณ์สงครามที่กำลังดำเนินอยู่ระหว่างอิสราเอลแล้วก็กลุ่มฮามาสนั่นเองนะคะส่วนทางฝากฝั่งของอิหร่านยังไม่ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้แต่อย่างใดนะคะในขณะเดียวกันปฏิบัติการโจมตีทางอากาศของสหรัฐเนี่ยมีขึ้นเมื่อเวลาประมาณตีสี่ครึ่งนะคะขออภัยไม่ใช่เมื่อวานนี้นะคะตีสี่ครึ่งวันนี้ตามเวลาท้องถิ่นที่ตะวันออกกลางจุดที่ถูกโจมตี คลังเก็บกระสุนที่ว่านี้เนี่ยอยู่ใกล้กับเมืองอาบูคามาลเมืองที่มีพรมแดนติดกับอิรักนั่นเองยังไม่ได้มีรายงานเรื่องของความเสียหายหรือว่าความสูญเสียเกิดขึ้นจากการโจมตีในครั้งนี้นะคะ ถ้าหากว่าย้อนกลับไปนับตั้งแต่วันที่ สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยกองทัพสหรัฐและพันธมิตรถูกโจมตีอย่างน้อย สิบสอง ครั้งในอิรักแล้วก็อีก สี่ ครั้งในซีเรียทหารอเมริกันได้รับบาดเจ็บอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด นายด้วยกัน เจ้าหน้าที่สหรัฐระบุนะคะ ว่าการโจมตีฐานทัพสหรัฐเนี่ยเป็นฝีมือของกลุ่มที่อิหร่านให้การอำนวยความสะดวก
Well, Jonathan, as you know,
ซึ่งอิหร่านหนุนหลังทั้งกลุ่มฮามาสที่เคลื่อนไหวอยู่ในกาซารวมไปถึงกลุ่มฮิสบุลเลาะห์ที่เคลื่อนไหวอยู่ในเลบานอน ทั้งเรื่องอาวุธ ทั้งเรื่องเม็ดเงิน ทั้งเรื่องการฝึกซ้อมกองทัพต่างๆ อิหร่านให้การสนับสนุนทั้งนั้นเลยนะคะ การโจมตีนี้นะคะพลเอกออสตินย้ำว่าเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้กับการโจมตีไปที่ฐานทัพหรือว่าทรัพย์สินของอเมริกัน และหากอิหร่านใช้สงครามตัวแทนโจมตีสหรัฐ เราก็จะไม่ลังเลที่จะดำเนินการที่จำเป็นเพื่อปกป้องคนของเรา ด้านประธานาธิบดีโจไบเดนกล่าวเมื่อวานนี้เตือนอิหร่านต่อการพุ่งเป้าทหารอเมริกันในตะวันออกกลาง ซึ่งเป็นการส่งข้อความไปให้กับผู้นำสูงสุดทางจิตวิญญาณของอิหร่าน อายาโตลเลาะห์อาลีคาเมเนอี แบบที่ไม่ค่อยจะเกิดขึ้นบ่อยนักนะคะ กับการส่งข้อความโดยตรงไปเช่นนี้ ขณะที่รัฐมนตรีต่างประเทศของอิหร่านฮอสเซน อามีอับดุลลาเฮียน ก็กล่าวในที่ประชุม ยู เอ็น ที่มหานครนิวยอร์กเมื่อวานนี้เตือนว่าสหรัฐเนี่ยจะไม่มีวันรอดพ้นจากไฟที่กลืนกินภูมิภาคนี้ หากว่าความรุนแรงในฉนวนกาซานั้นยังคงดำเนินต่อไป นับตั้งแต่ที่เริ่มต้นสงครามอิสราเอลฮามาสนะคะ สหรัฐเนี่ยได้ส่งทั้งเรือรบ ทั้งเครื่องบินรบ แล้วก็อาวุธต่างๆ เข้าไปในภูมิภาคตะวันออกกลางอย่างต่อเนื่อง รวมไปถึงระบบป้องกันภัยทางอากาศ ซึ่งก็ประกอบไปด้วยแบตเตอรี่ของระบบชาร์จนะคะที่มีพิสัยการยิงระยะกลาง แบตเตอรี่ของระบบแพทริออตที่มีพิสัยการยิงระยะไกล Avenger นะคะซึ่งมีพิสัยการยิงระยะใกล้ ตลอดจนส่ง Iron Dome สอง ชุดไปให้กับอิสราเอลด้วย ล่าสุดนี้เองทางเพนตากอนก็เปิดเผยว่าได้ทำการส่งทหารอเมริกันเพิ่มขึ้นอีก เก้าร้อย นาย เตรียมที่จะนำเข้าไปประจำการเพิ่มเติมในตะวันออกกลาง ซึ่งปัจจุบันในหลายๆประเทศเนี่ยก็มีฐานทัพอเมริกัน แล้วก็มีทหารอเมริกันจำนวนพันไปจนถึงหมื่นนายประจำการอยู่ในแต่ละประเทศอยู่แล้วนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยฐานทัพสหรัฐในตะวันออกกลางมักจะถูกโจมตีอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ก่อนที่จะเกิดสงครามระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสด้วยซ้ำและสหรัฐเองก็ตอบโต้กลับอย่างหนักเหมือนกัน อย่างเช่นย้อนกลับไปเมื่อช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาสหรัฐโจมตีทางอากาศหลายระลอกใส่พื้นที่ทางตะวันออกของซีเรีย ต่อกลุ่มที่เชื่อมโยงกับอิหร่านเหมือนกัน เพราะว่าตอนนั้นมีเหตุการณ์โดรนโจมตีจนผู้รับเหมาชาวอเมริกันเนี่ยเสียชีวิตลงค่ะ